สวัสดีครับ
Okay, we come back again. What are you going to do today, Pa?
We're going to show some more Thailand
Okay.
King.
เอ่อวันนี้ก็จะมาโชว์สแตมป์อีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นสแตมป์ชุดที่เอ่อวันนี้เป็นพระรูปรเก้าชุดที่แปด แล้วก็ชุดที่เก้าชุดที่สิบนะคะ วันนี้วันนี้จะเอาทั้งสามชุดเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปดูสแตมป์ของต่างประเทศกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสแตมป์ของชุดที่แปดกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันแต่ดวงแรกเลยค่ะ ดวงละหนึ่งบาทค่ะ สองบาทนะคะ สามบาทค่ะ ดวงละสี่บาทค่ะ ดวงละห้าบาทนะคะ หกบาท เจ็ดบาท แปดบาท เก้าบาท สิบบาท ดวงละยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ดวงละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้คือสแตมป์พระรูปรเก้าชุดที่แปดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชุดที่เก้ากันเลยนะคะ อันนี้คือชุดที่เก้าค่ะ เริ่มตั้งแต่ห้าสิบสตางค์ไปเลยนะคะ ห้าสิบสตางค์แล้วก็มาหนึ่งบาทค่ะ แล้วก็มาสองบาทนะคะ สี่บาทค่ะ ห้าบาทนะคะ หกบาทค่ะ เจ็ดบาทค่ะ แล้วก็มาดวงละสิบบาทนะคะ แล้วก็มาสิบสองบาทค่ะ แล้วก็สิบห้าบาทนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ สามสิบบาทนะคะ แล้วก็มาร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนราคานะคะ สิบห้าบาทค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่เก้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสแตมป์ใหม่นะคะ จะอยู่ในบล็อกสี่ค่ะ อันนี้สแตมป์ใหม่นะคะ สวยมากค่ะ ดวงละสองร้อยบาท สวยมากค่ะ อยู่ในบล็อกสี่นะคะ ต่อไปเราไปชมชุดที่สิบได้เลยค่ะ อันนี้ชุดที่สิบนะคะ เป็นสแตมป์เก่านะคะ มีหนึ่งบาท สองบาท ยายตุ๋ยมีไม่ครบนะคะ สิบบาท ห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่คือสแตมป์พระรูปรเก้าชุดเอ่อที่แปด ที่เก้า แล้วก็ที่สิบนะคะ ที่ยายตุ๋ยเอามาให้ชมวันนี้ เอ่อเดี๋ยวคลิปต่อไปยายตุ๋ยจะเอาสแตมป์ต่างประเทศมาให้ชมก่อนนะคะ แต่สแตมป์ไทยก็ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวเอ่อค่อยมาชมกันหลังจากสแตมป์ต่างประเทศนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมสแตมป์สวยๆที่จะเอามาให้ชมครั้งต่อไปค่ะ